สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องของเราอีกแล้วครับวันนี้เราจะพาไปวิจารณ์กับ เท็น Fight เท็น รายการที่นำเอาเหล่าดาราหรือว่าเซเลบนะครับในวงการมางัดกันในเวทีมวยสากลสมัครเล่นนะครับต้องบอกว่าต่อยกันจริงและก็เจ็บกันจริงๆนะครับมีนักชกทั้งหมด ยี่สิบสอง ชีวิตด้วยกันแบ่งออกเป็น สอง ทีมครับทีมละ สิบเอ็ด คนและจะมี สิบเอ็ด คู่นะครับมีทีม Black กับทีม White นะครับคู่แรกดอมเหตกูลครับเจอกับอาร์ตพศุตม์นะครับอาร์ตพศุตม์นี่อยู่ในทีมขาวครับนี่เข้ามาแน่นมากด้วยตรีมของหมานะครับหมาป่าของเขาต้องบอกว่าโคตรเท่เลยนะครับส่วนพี่ดอมครับอาจจะไม่แน่นเท่ากับอาร์ตพศุตม์แต่ดูแล้วแกมีความฟิตครับตรีมเหยี่ยวนะฮะเหยี่ยวที่พร้อมจะเล่นงานเหยื่อได้ทุกเมื่อพี่ดอมเขามีน้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าจุดหก กิโลกรัมครับส่วนอาร์ต แปดสิบจุดหนึ่ง กิโลกรัมก็คือต่างกันไม่เยอะนะครับแต่อายุค่อนข้างที่จะห่างกันมากนะครับในส่วนของอายุนั้นห่างกันถึง เจ็ด ปีพี่ดอมเนี่ย สี่สิบสี่ ปีนะครับส่วนพี่อาร์ต สามสิบเจ็ด ปีเราคิดว่าอาร์ตเนี่ยฟิตกว่าแน่นอนทางด้านร่างกายเพราะว่าด้วยอายุอานามเขาเนี่ยยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นักเริ่มมาเนี่ยนะครับในยกแรกครับพี่ดอมรุกเข้าใส่เลยนะแล้วก็เข้าเป้ามากกว่าเนี่ยอาร์ตเนี่ยถึงกับต้องหันเข้ามุม สองถึงสาม ครั้งเลยทีเดียวคือแกมารัวๆครับแกเอาแบบเอาแม่นเข้าใส่นะหมัดแยบของแกนี่ก็เอาเรื่องมากตั้งการ์ดก็ดีแต่อาร์ตเนี่ยก็มีสวนกลับบ้างบางจังหวะแต่พี่ดอมเนี่ยแกมาด้วยแท็กติกแยบไงฮะก็คือแยบไปเรื่อยๆจนอาร์ตเนี่ยมีอาการแตกเข้าไปที่ริมจมูกนะฮะคือถ้าพละกำลังแกมากพอเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะน็อกได้เลยคือพี่ดอมเนี่ยผมเชื่อเลยว่าน็อกได้แน่คือโค้ชอย่างอองตัวเนี่ยเขาบอกว่าพี่ดอมเนี่ยไม่ต้องรีบนะก็คือแยบไปเรื่อยๆอย่างเช่นยกแรกเนี่ยคือการโจมตีเนี่ยแกตั้งการ์ดเอาไว้แล้วแล้วแกก็ไม่พะว้าพะวงอะไรเลยแต่อาร์ตเนี่ยพอโดนหมัดเข้าไปเยอะๆเนี่ยเริ่มหันเข้าไปที่มุมเกิดอาการพะว้าพะวงเหล่านี้มันทำให้คู่แข่งเนี่ยเล็งเห็นว่าจะโจมตีอย่างไรให้เสถียรมากที่สุดนะครับในยกที่สองเนี่ยมาถึงก็แลกกันในทันทีคือดอมแกก็แยบไปเรื่อยๆตามสเต็ปนะครับอีกทั้งมีการปล่อยหมัด หนึ่ง สอง ตามมาด้วยแต่ว่าทางอาร์ตเนี่ยก็มีสวนเข้าที่เหมือนกันถึงขนาดต้องเซไปสองทีเลยทีเดียวแต่ยกที่สองก็คือแกโดนเยอะไงครับแยบจนแบบว่าโอ้โหเรียกว่าเจ็บหนักแต่ว่าปลายยกแกได้สวนหมัดมานะมันก็เป็นยกที่น่าตื่นเต้นมากในยกที่สองเนี่ยพอผ่านไปสองยกนะครับผมมองว่าพี่ดอมเนี่ยยังไม่แสดงอาการเหนื่อยล้าอะไรเห็นนะแกยิ้มเฉยเลยฮะโอ้โหแม่เจ้าอายุ สี่สิบสี่ นี่แกคือฟิตมากนะพอยกสามมาเนี่ยนะครับโค้ชแมทธิวเนี่ยเขาบอกแล้วว่าเขาต้องการ หนึ่งถึงสอง หมัดเน้นๆนะครับให้อาร์ตพศุตม์เนี่ยงัดพี่ดอมให้ลงนะฮะเพราะว่าคะแนนเนี่ยดูจะเสียเปรียบซะแล้วเพราะว่าดูตามสายตาก็รู้แล้วว่าฝั่งดำเนี่ยนำแน่นอนแกมาถึงแกก็เปิดเกมเข้าไปใส่เลยครับแล้วน่าจะเป็นการวางแผนผิดในส่วนตัวนะครับเพราะว่าเขาวิ่งเข้าไปก่อนแล้วก็รัวหมัดได้จริงๆเต็มๆหน้าพี่ดอมสองหมัดหลังจากนั้นน่ะมันเหมือนไปกระตุ้นพี่ดอมว่างานนี้แกต้องเอาอ่ะนะฮะพอแกก็รัวกลับเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะการตัดล่างของแกเนี่ยก็มีชั้นเชิงคือแม้ว่าจะแลกกันแต่สายตาแกไม่กลัวไม่มีการแหยงเลยเนี่ยชิงจังหวะดีด้วยพอแกเห็นเลือดออกเยอะๆเนี่ยก็ยิ่งรัวหมัดเข้าไปอีกนะฮะมันก็เลยทำให้กรรมการเนี่ยตัดสินใจยุติแล้วก็นับไปครบสิบนะครับกลายเป็นว่าอาร์ตพศุตม์ไม่ครบสามยกนะครับแต่อาร์ตแกก็ทนนะครับโดนแยบไปถึงสี่ดอกช่วงท้ายก็คือสี่ดอกนั้นคือเน้นๆเลยแต่แกก็ยังทนได้ กรรมการเห็นท่าไม่ดีก็เลยยุติไปนะแค่นั้นเองทีมแบล็กน่ะในตอนประกาศผลเราจะเห็นว่าพี่อาร์ตนี่โดนหนักจริงๆนะฮะคือตาก็มีรอยช้ำอยู่นะฮะแทบจะปิดด้วยซ้ำไปนะฮะแล้วก็ปากแตกด้วยนะคือเป็นแมตช์ที่ค่อนข้างที่จะลำบากสำหรับแกจริงๆตั้งแต่เปิดมาจนถึงจบเกมเลยนะคือในยกสามเข้าใจฮะว่าแกจะเร่งทำคะแนนนะครับก็คือแบบตัดสินใจไปแล้วว่าต้องสู้สู้ให้มันแบบรู้กันไปเลยว่าจะยืนระยะอยู่ได้ไหมนะครับก็คือเข้าแลกกับพี่ดอมเลยไม่มีการตั้งการไม่มีอะไรคือแลกแลกอย่างเดียวแต่พี่ดอมแกนิ่งสิครับก่อนเกมเนี่ยผมมองว่าด้วยอายุแกเนี่ยแล้วก็ท่าทีแกเนี่ยว่าความฟิตน่าจะไม่เท่าไหร่แต่แกกลับแสดงความฟิตให้เห็นยิ่งไปรู้ว่าแกเนี่ยเคยเล่นเทควันโดมาเนี่ยมันยิ่งทำให้รู้ยิ่งเข้าไปอีกว่าแกเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆนะครับแต่ที่ผมต้องชื่นชมจริงๆก็คืออาร์ตพศุตม์ที่แกแบบแกเป็นพลังอึดจริงๆครับคือแกไม่ยอมล้มลงแม้แต่ครั้งเดียวถ้าเป็นผมเนี่ยผมก็ร่วงนะฮะเจอหมัดหนักของแกขนาดนั้นแล้วโอ้โหดูร่างแกนี่โครงใหญ่ด้วยแต่ต้องชื่นชมว่าพี่ดอมแกไม่ได้ดีใจจนเกินหน้าเกินตาเกินไปนะครับก็คือแกแบบให้เกียรติคู่คู่แข่งด้วยนะครับทั้งคู่ก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันก็มีการกราบแล้วก็กอดกันมิตรภาพน้ำใจนักกีฬาต้องชื่นชมในจุดจุดนี้ด้วยนะครับปรากฏว่าทีมแบล็กนะครับนำไปก่อนด้วยคะแนนสามคะแนนเลยนะครับเพราะว่าชนะน็อกได้ถ้าชนะแบบแต้มไม่เฉยเนี่ยก็ชนะแค่หนึ่งแต้มเท่านั้นเองนะครับแล้วสามแต้มนี้โอ้โหก็เป็นการเปิดหัวที่ดีมากๆของทีมแบล็กจากโค้ชอองตวนนะฮะแล้วก็ติดตามกันต่อไปกับ ten Fight สิบ นะครับมันน่าตื่นเต้นเพราะว่ามันเป็นมันเป็นมวยดารานี่แหละครับแล้วเจอกันใหม่กันสัปดาห์หน้าครับสำหรับวันนี้หากคุณชอบใจคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ผมด้วยนะครับวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ